บทที่ ยี่สิบสี่ นกที่ไม่เชื่อง ท้องฟ้าดูสดใสขึ้นเล็กน้อยและป่าทรายเหลืองยังคงรกร้างลั่วอู่ขมวดคิ้วและมองไปที่ชายลึกลับคนนั้นอย่าเพิ่งไปไหน ข้าได้มอบของมีค่าแก่ท่านไปแล้วช่วยดูสภาพการเงินของข้าก่อนได้ไหมก่อนที่ท่านจะไปลักพาตัวใครและข่มขู่ผู้อื่น วันนี้ลั่วอู่ได้มอบยารวบรวมพลังวิญญาณทั้งหมดที่เขาสร้างขึ้นให้แก่ชายลึกลับคนนั้น ทำไมท่านยังต้องการช่วยชีวิตคนอื่นอีกล่ะชายลึกลับดูเหมือนจะหัวเราะ ลั่วอู่นั้นไม่รู้วิธีการพูดคุยดีๆเขาจึงตอบแบบตัดรำคาญไปว่าถามไร้สาระน่า ข้าเข้าใจว่าท่านต้องการช่วยผู้หญิงคนนั้นก่อน นางเป็นสาวใช้ที่อยู่กับท่านตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน นางเป็นสาวงามคนหนึ่ง ต่อไปในวันหน้านางอาจเป็นสาวใช้อุ่นเตียงให้เจ้าได้แต่คนพวกนี้ท่านไม่จำเป็นช่วยพวกเขาหรอก ถ้าพวกเขาตายท่านก็รับสมัครคนเข้ามาใหม่ได้อยู่ดีชายลึกลับพูดขึ้นเหมือนให้คำแนะนำอีกฝ่ายไกลๆมันไม่ใช่เรื่องของท่าน แม้ว่าพวกเขาจะเป็นผู้ชายแต่ก็เป็นคนของข้าอยู่ดีและเพราะเป็นคนของข้าข้าจะนิ่งเฉยและไม่สนใจพวกเขาไม่ได้ลั่วอู่พูด ถ้าหากพวกเขาฟื้นขึ้นมาแล้วได้ยินคำนี้เข้า น้ำตาของพวกเขาคงจะไหลพรากด้วยความซาบซึ้งแน่ แต่ชายลึกลับยังคงเฉยและกล่าวด้วยน้ำเสียงไร้อารมณ์ว่าน่าเสียดายที่ท่านไม่มีเงิน ท่านรอสักสองสามวันก่อนได้ไหมข้ามีฝูงแมงป่องทรายอยู่ในกำมือตราบใดที่พวกมันถูกขายออกไปข้าก็จะได้เงินมาจากนั้น ไม่มีทางข้าต้องการเงินตอนนี้เลยชายลึกลับขัดจังหวะลั่วอู่ ลั่วอู่โกรธมากเจ้าคนร้ายนี่ช่วยให้เวลากับคนทำมาหาเงินก่อนจะได้ไหม ถ้าท่านต้องการช่วยล่ะก็ ท่านต้องตัดนิ้วมือของท่านสองนิ้ว และข้าจะปล่อยสองคนนี้ไปชายลึกลับพูดอย่างช้า ฮ่าฮ่า นิ้วของข้างั้นหรือ เป็นครั้งแรกที่ลั่วอู่พบว่านิ้วของเขามีค่ามากขนาดไหน ใบหน้าของลั่วอู่ดูเจ็บปวดท่านเป็นอะไรไปหรือว่าท่านชอบสะสมนิ้วมือคนงั้นเหรอ ถ้าท่านไม่ทำทั้งสองคนนี้จะต้องตาย เฮ้ยท่านไม่ให้เวลาข้าคิดเรื่องนี้เลยหรือไงลั่วอู่มองที่นิ้วของเขาใบหน้าของเขาดูเศร้า ลืมมันไปเถอะ หลังจากนี้ทุกชีวิตมันสำคัญมาก หลังจากคิดสักพักเขาสามารถนำเงินไปซื้อผลไม้ชนิดหนึ่งที่เรียกว่าผลไม้หยกขาวผลไม้วิญญาณนี้มีพลังชีวิตที่แข็งแกร่งและสามารถฟื้นฟูอวัยวะได้ อย่างไรก็ตาม ผลไม้หยกขาวนั้นมีราคาแพงเล็กน้อยประมาณล้านหินวิญญาณเลยทีเดียว ลั่วอูกัดฟันแล้วตะโกนว่าท่านมีดาบสั้นให้ข้าไหม แพลง ชายลึกลับโยนดาบสั้นบนพื้น ใบหน้าของหลัวอูเปลี่ยนเป็นสีดำทะมึนเจ้าคนนี้เตรียมพร้อมขนาดนี้เลยเหรอ เขาหยิบดาบสั้นขึ้นใบหน้าของหลัวอูดูหนักอึ้งและเขาก็ค่อยๆนำดาบสั้นไปไว้ที่ปลายนิ้ว ดวงตาของชายลึกลับแคบลงและดูเหมือนจะยิ้มออกมาไม่จำเป็นแล้ว ใช่ละดวงตาของลั่วอูเบิกกว้างและเขาก็ไม่ได้ยินเสียงของชายลึกลับ ชายลึกลับตกใจเล็กน้อย เขาเห็นลั่วอูตรงหน้าเขาจากนั้นได้มีนกวิญญาณขาวปรากฏตัวขึ้นนกวิญญาณบินวนไปมาในอากาศและร่วงลงกับพื้นมันชูคอของมันขึ้นอย่างภาคภูมิท้าทายคนบางคน หงน้ำเหรอ เดี๋ยวก่อนมันไม่ใช่ ทำไมนกตัวนี้ถึงมีลักษณะเหมือนแร้งทราย ในทันทีที่สัตว์วิญญาณนั้นได้ปรากฏตัวออกมาแต่ลั่วอูต้องการทำอะไรกับมันกันล่ะ ชายลึกลับเงียบไปครู่หนึ่งเจ้าต้องการทำอะไร แร้งทรายกลายพันธุ์ตัวนี้เกิดมาพร้อมหกทักษะแม้ว่าคุณสมบัติของมันจะเป็นแค่ระดับทองแดง แต่มันก็สูงกว่าแร้งทรายทั่วไปอีกลั่วอูพูดอย่างจริงจังแร้งทรายตัวนี้มีมูลค่าสูงมาก ข้าใช้หินวิญญาณที่เหลือกับมัน แร้งทรายนั่นคืออะไรกันแน่ ชายลึกลับตกใจเล็กน้อย นกที่กลายพันธุ์งั้นเหรอนี่มันหายากมากเลยนี่นา เขาเคยได้ยินเกี่ยวกับการมีอยู่ของสัตว์วิญญาณกลายพันธุ์บนโลกนี้แต่เขาไม่เคยได้เห็นด้วยตาของเขาเองเลยเพราะพวกมันได้ถูกเก็บสงวนเอาไว้ ความแข็งแกร่งของสัตว์วิญญาณกลายพันธุ์นั้นไม่จำเป็นต้องมากกว่าพวกญาติพี่น้องของมันตามปกติแต่มันจะมีคุณสมบัติ ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวมันเองเช่นเดียวกับแร้งทรายมันเกิดมาพร้อมหกทักษะซึ่งเรียกว่ามันน่าตกใจอย่างมาก นอกจากลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์แล้วมันคงจะเป็นที่นิยมอย่างมาก ทำไมกันไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหน หากมีการกลายพันธุ์สุดท้ายมันจะถูกประเมินได้ว่าเป็นสิ่งที่หายากมาก แล้วเจ้าของร้านหนุ่มคนนี้เขามีมันได้อย่างไร กล่าวกันว่าขุนนางในเมืองหลวงของจักรวรรดิชอบที่จะใช้สิ่งนี้เพื่อเปรียบเทียบกันพวกเขานั้นมีสัตว์วิญญาณกลายพันธุ์ซึ่งเป็นเรื่องดีสำหรับการโอ้อวดเงินทุนกันหากท่านมีเงินมากพอท่านไม่จำเป็นต้องซื้อสัตว์วิญญาณกลายพันธุ์เลย ข้าทำอะไรได้บ้าง ข้าใช้เจ้านกโง่ตัวนี้จ่ายแทนได้ไหมลั่วอูตะโกนออกมาขณะที่ ชายลึกลับมองดูแร้งทรายกลายพันธุ์ตัวนี้อย่างตกตะลึง แร้งทรายกลายพันธุ์ตัวนี้เหมือนจะเข้าใจที่ทั้งสองคนพูดกันมันกระพือปีกอย่างแรงดูเหมือนว่ามันจะไม่พอใจมากกับคำว่านกโง่ ลั่วอูจ้องไปที่เจ้าแร้งตัวนั้น เจ้านกโง่มันชื่อว่าอะไรนะ แน่นอนว่าสัตว์วิญญาณกลายพันธุ์นั้นมีมูลค่าอย่างมาก มันอาจจะมากกว่าสองแสนหินวิญญาณเลยก็ได้ ท่านแน่ใจงั้นหรือว่าท่านต้องการแลกเปลี่ยนสิ่งนี้กับคนสองคนชายลึกลับถามในทันที ลั่วอูเดินไปยังชายลึกลับคนนั้นแร้งทรายกลายพันธุ์ได้จิกเขาขณะที่พูดแน่นอน สู้แร้งทรายกลายพันธุ์โกรธมาก มันเป็นสัตว์วิญญาณแม้ว่าข้าจะว่ามันเป็นนกโง่มันก็กล้าที่จะจิกข้าอยู่ดี ตึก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  แร้งทรายกลายพันธุ์โมโหรุนแรงมันพุ่งเข้าไปใช้ปากจิกลัวอูทันที ลั่วอู่ก้มหลบ เกิดอะไรขึ้นกับนกตัวนี้กันสัตว์วิญญาณที่ถูกสังเคราะห์ขึ้นและถูกทำให้เชื่องแล้ว ข้าคือนายของเจ้านะเจ้ากล้าทำร้ายข้าได้ยังไง ลั่วอู่รู้สึกได้ทันที ใช่แล้วเป็นที่ชัดเจนว่าแร้งทรายตัวนี้ถูกผูกไว้กับพันธสัญญาของแผ่นควบคุมสัตว์วิญญาณ มันอาจจะเป็น เฮ้ย เจ้านกโง่ลงไป ลั่วอูออกคำสั่ง แร้งทรายกลายพันธุ์ชูคอขึ้นและไม่สนใจลั่วอู กล่าวกันว่าสัตว์วิญญาณกลายพันธุ์มักจะไม่ซ้ำกันแร้งกลายพันธุ์ตัวนี้ไม่ได้มีเกิดมาพร้อมกับทักษะทั้งหกเพียงแต่เป็นพันธสัญญาโมฆะ ลั่วอูผงะไปเมื่อคิดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาได้ พันธสัญญาโมฆะน่าอับอายชะมัด มีพันธสัญญาอยู่สองประเภทคือพันธสัญญาแผ่นควบคุมสัตว์วิญญาณและพันธสัญญาวิญญาณ พันธสัญญาวิญญาณมิติแต่ละแห่งสามารถทำพันธสัญญาด้วยสัตว์วิญญาณเท่านั้นและไม่สามารถกลับใจผู้คนและสัตว์วิญญาณต่างเติมเต็มมีอิทธิพลซึ่งกันและกัน หลังจากทำพันธสัญญาวิญญาณพวกเขาจะมีความเข้าใจร่วมกันและความเข้าใจโดยปริยายเมื่ออยู่ในการต่อสู้และพวกเขาได้รับการเลื่อนระดับขึ้นหนึ่งขั้นผู้ใช้พลังวิญญาณและสัตว์วิญญาณสามารถใช้ทักษะวิญญาณที่น่าเหลือเชื่อได้ พันธสัญญาแผ่นควบคุมสัตว์วิญญาณเป็นสัญญาระยะสั้นซึ่งจำเป็นต้องเสริมความแข็งแกร่งให้กับผู้ทำพันธสัญญาด้วยตลอดเวลาและแผ่นควบคุมสัตว์วิญญาณก็สามารถควบคุมสัตว์วิญญาณที่ต่ำกว่าระดับทองเท่านั้น ไม่ว่าพันธสัญญาประเภทใด ควรเป็น ไปตามเงื่อนไขของสัตว์วิญญาณที่โดดเด่นและยินดีที่จะยอมรับพันธสัญญานั้น แต่ว่าเจ้านกโง่ตัวนี้ดูเหมือนมันจะไม่ได้ทำพันธสัญญาใดๆทั้งสิ้น เอาล่ะสองคนนี้เป็นของท่านชายลึกลับที่มองดูอยู่ได้โยนอาฟูและเสี่ยวชากลับไปให้ลั่วอู ลั่วอูหัวเราะและส่ายหัวข้ายังไม่ได้ยกมันให้กับท่านสักหน่อย ไม่ต้องการแล้วชายผู้นั้นวางดาบลงและยกมือเขาขึ้นอย่างช้าๆลั่วอูหลุบตาลงและเสียงของเขาสงบนิ่งลงเอาล่ะผ่านการทดสอบครั้งที่สามแล้ว เรากลับไปด้วยกันเถอะท่านเจ้าของร้านคนเก่า บรรยากาศค่อนข้างตึงเครียด มือของชายลึกลับนั้นแข็งตัวในขณะที่เขาเตรียมที่จะถอดหน้ากากออก เจ้าชายลึกลับเงียบไปสักครู่ ข้าไม่ใช่คนโง่ข้าไม่ได้จะกลั่นแกล้งหรือขัดขวางใครในเมืองแห่งความพินาศเลย แล้วใครกันที่อยากข่มขู่ข้าเป็นพิเศษลั่วอู่ยิ้มให้กับชายลึกลับ ท่านมีดาบแต่ท่านไม่ได้ตั้งใจจะลงมือฆ่า ท่านบุกเข้ามายังศาลาไปอยู่แต่ยาอายุวัฒนะและสมุนไพรกลับไม่หายไปเลยหรือท่านปล้นหินวิญญาณ แต่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ถูกพาออกไป ดอกไม้ฟินิกซ์เก้ากลีบยารวบรวมพลังวิญญาณแร้งทรายกลายพันธุ์ ยารวบรวมพลังวิญญาณสมุนไพรวินและสัตว์วิญญาณการประเมินมูลค่าของสิ่งเหล่านี้ของท่านนั้นแม่นยำมากเกินไปข้าขอชื่นชมท่านข้าจะไม่สงสัยตัวตนของท่านด้วยสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดได้อย่างไร เจ้าของร้านคนเก่าระดับที่สามของท่านนั้นไม่เหมือนใครเลยจริงๆดวงตาของลั่วอูเปล่งประกายจ้าและรอยยิ้มที่มุมปากของเขากว้างขึ้นเรื่อยๆ